การเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมอย่างพลิกผันในรอบ ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ตอนที่ สาม ระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่ง กำเนิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ หรือ T-Cell สอง จุดเริ่มต้นของโครงการเภสัชพันธุศาสตร์และการแพทย์แม่นยำในไทย สาม การสู้กับไวรัสไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า สี่ การถอดรหัสพันธุกรรมยีนทั้งหมดบนโครโมโซมหรือ Whole Genome Sequencing ที่รามาธิบดีจัดทำ อันที่ ห้า ก้าวแรกของจีโนมทางการแพทย์ในไทย และสุดท้ายการตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกจากเลือดแม่ในรามาธิบดี ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รัฐบาลไทยโดยผ่านไปทาง Thailand Center of Excellence for Life Science หรือ T-Cell ได้จับมือร่วมกับภาคเอกชนของสหรัฐอเมริกาในการ เอ่อ launch สิ่งที่เราเรียกว่าโครงการเภสัชพันธุศาสตร์ เพื่อที่จะดูศึกษาเกี่ยวกับ พันธุกรรมของแต่ละบุคคลซึ่งตอบสนองต่อการใช้ยา เป็นครั้งแรกของประเทศและของ Southeast Asia โครงการแรกของเภสัชพันธุศาสตร์ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสหรัฐอเมริกาและไทย เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการใช้ยา Targeted Therapy กับคนไข้มะเร็งเต้านม โดยการเฟ้นหา Genetic Marker ซึ่งบ่งชี้ว่าหากใครมีแล้ว จะตอบสนองต่อ Target Therapy ได้ดีกว่า โครงการดังกล่าวเริ่มในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วมาประสบความสำเร็จในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช้เวลาถึง สิบห้า ปี โดยการถอดรหัสพันธุกรรมของยีนที่เรียกว่า บราคา หรือ บี อาร์ ซี เอ วัน ทู ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่ จากการถอดรหัสพันธุกรรม บี อาร์ ซี เอ ยีนของคนปกติทางด้านซ้าย เทียบกับผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ในในรายนี้จะเห็นว่ามีการขาดหายไปของยีนบางส่วน หรือในรายอื่นอาจจะเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงของระดับเบสเพียงเบสเดียว ซึ่งจะมีผลต่อการรักษาด้วย Targeted Therapy ที่แตกต่างกัน ใบรายงานผลของศูนย์จีโนมทางการแพทย์ของคนไข้รายนี้ซึ่งเป็นมะเร็งเต้านมพบว่า มีการขาดหายไปบางส่วนของยีน บี อาร์ ซี เอ วัน ซึ่งก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า likely pathogenic ข้อแนะนำก็คือให้ใช้ targeted therapy ที่ชื่อว่า PARP inhibitor สำหรับคนไข้รายนี้ ซึ่งค่าใช้จ่าย ในกรณีที่เป็นข้าราชการสามารถเบิกได้จากกรมบัญชีกลาง ในจำนวนเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท Targeted Therapy เป็นแนวทางการรักษาแบบการแพทย์แม่นยำนั่นเอง มีการใช้ยารักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าที่มีเป้าหมายที่จะ รักษามะเร็งตรงจุดเพื่อควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งทำให้มีผลข้างเคียงน้อยต่อผู้ป่วย ก่อนหน้านี้จะมีการใช้ยาที่เรียกว่าเคมีบำบัด หรือบางทีไม่ใช้เลย เนื่องจากคนไข้ปฏิเสธการรักษา เพราะทนต่อผลข้างเคียงของเคมีบำบัดไม่ได้ ในปัจจุบัน Targeted Therapy หรือการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าสามารถรักษา ในผู้ป่วยมะเร็ง ได้หลายชนิด เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด และอื่นๆ ขณะนี้สามศูนย์ตรวจพันธุกรรมโรคมะเร็งอันได้แก่ จุฬายีนโปรเซ็นเตอร์ของจุฬา ศิริราช และก็รามาธิบดีศูนย์จีโนมทางการแพทย์ ได้ประสานความร่วมมือกันเพื่อพัฒนาชุดตรวจพันธุกรรมโรคมะเร็ง และการแปลผล เพื่อช่วยป้องกันและรักษาโรคมะเร็งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมในประชากรไทย โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง ให้ราคาค่าตรวจด้วยเทคโนโลยี Next Generation Genomics มีราคาที่ลดลงเพื่อให้ประชากรไทยมีโอกาสเข้าถึงการตรวจทางห้องปฏิบัติการและการใช้ยาในลักษณะของการแพทย์แม่นยำหรือ Precision Medicine ได้มากขึ้น พัฒนาการวิเคราะห์และแปลผลการตรวจ ด้วยเครื่อง Next Generation Sequencer ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันที่แพทย์ผู้รักษาทั่วประเทศสามารถเข้าใจได้ง่าย ชุดตรวจพันธุกรรมโรคมะเร็งหรือ Hereditary Cancer Panel นั้นจะสามารถช่วยตรวจมะเร็งสำคัญในประชากรไทยได้อย่างครอบคลุม เช่นมะเร็งเต้านม รังไข่ มะเร็งลำไส้เป็นต้น ร่วมกันผลักดันภาครัฐให้คนไข้และผู้ใช้บริการ มีสิทธิ์เบิกค่าตรวจ ทางห้องปฏิบัติการจากกรมบัญชีกลางและสปสช.ได้ในอนาคตอันใกล้ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยา โรงพยาบาลรามาธิบดีได้พัฒนาชุดตรวจเพื่อหา เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ที่ดื้อต่อยาต้านไวรัส โดยจะรู้ผลภายในระยะเวลาเพียง สี่ ชั่วโมง สำนักข่าวต่างประเทศอย่าง Voice of America หรือ วี โอ เอ ให้ความสนใจ ได้มีการระบาดของไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่อย่างมากในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีการส่งตัวอย่างมาตรวจที่ห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยาเป็นจำนวนมากถึง สามหมื่นสี่พัน กว่าตัวอย่างในช่วงเวลาเพียง สาม เดือน มีตัวอย่างที่ส่งเข้ามามากจนห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยาจำเป็นต้องนำเอา Liquid Handling หรือว่าพวก robot เข้ามาช่วยในการเตรียมตัวอย่างต่างๆ โดยใช้เทคนิค Real Time พี ซี อาร์ ในการตรวจหาเชื้อไวรัสจากสิ่งส่งตรวจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยาได้พัฒนาชุดตรวจยีนแพ้ยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ขึ้นมาเป็นผลสำเร็จ โดยใช้ชื่อว่า เอช ไอ วี เอ ดี อาร์ All in One โดยได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติในปีนั้น และในปีเดียวกันได้ประสบความสำเร็จในการถอดรหัสพันธุกรรมส่วนของยีน หรือที่เรียกว่า Whole Exome Sequencing โดยใช้เครื่อง Next Generation Sequencer ประสิทธิภาพสูงในสมัยนั้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทีเซล โดยความร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้ดำเนินโครงการเภสัชพันธุศาสตร์ เพื่อศึกษาพันธุกรรมต่อการตอบสนองของยาต่อบุคคล เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและประหยัดงบประมาณจากการใช้ยาแบบลองผิดลองถูก โดยสร้างเครือข่ายเภสัชพันธุศาสตร์บริการนานาชาติขึ้น เครือข่ายที่ว่ามีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Southeast Asia Pharmacogenomic Research Network หรือ ซีฟาร์ม อันประกอบไปด้วยประเทศในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และใกล้เคียง อย่างเช่นเนปาล ภูฏาน พม่า ลาว ไทย กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย บรูไน สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์ไทยได้เข้าร่วมประชุมจีโนมทางการแพทย์หรือ Global Genomic Medicine Collaborative จี ทู เอ็ม ซี ซึ่งจัดโดย National Human Genome Research Institute หรือ เอ็น เอช จี อาร์ ไอ ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่กรุงวอชิงตัน ดี ซี ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก ได้มีการอัปเดตความรู้ต่างๆมากมายทางด้านจีโนมมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการแพทย์ ผมและดรสุรกเมธภายใต้การสนับสนุนของ T-Cell ได้เข้าร่วมประชุมและได้นำเสนอผลงานต่างๆทางด้าน Genomic Medicine ให้ในที่ประชุมซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์กว่า ยี่สิบสี่ ประเทศเข้าร่วมและได้รับฟัง ผมได้นำเสนอโครงการเภสัชพันธุศาสตร์หรือ Pharmacogenomics ซึ่งดำเนินการมาแล้วระยะหนึ่งในประเทศไทยร่วมกับดรชลพัฒน์สุขเกษม เป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ ของประชากรไทยเพื่อจะเลี่ยงการใช้ยาที่อาจจะส่งผลกระทบให้เกิดการแพ้อย่างรุนแรง เช่น Stevens-Johnson Syndrome และหากตรวจพบ Genetic Markers อาทิเช่น เอช แอล เอ บางประเภทหรือ สนิปบางตัว เราก็จะออกบัตรเภสัชพันธุศาสตร์หรือ Pharmacogenomic Card ให้แก่ผู้ที่รับการตรวจได้ถือไว้คล้ายบัตรประจำตัว เพื่อจะยื่นกับแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ในการมาพบแพทย์ครั้งต่อไป เพื่อเลี่ยงการใช้ยาที่อาจก่อให้เกิดการแพ้ยารุนแรงได้ในอนาคตที่จะได้รับชมต่อไปนี้จะเป็นเพียงบางส่วนของวิดีโอคลิป ซึ่งผมนำเสนอในที่ประชุมเกี่ยวกับ Genomic Medicine in Thailand โดยเน้นไปที่เภสัชพันธุศาสตร์ และ Pharmacogenomic Card ท่านใดที่สนใจอยากจะฟังคลิปเต็ม สามารถล็อกเข้าไปได้ที่ bit dot l y backslash Thai Genomic Medicine รายละเอียดต่างๆในการประชุมได้ถูกสรุปและส่งลงตีพิมพ์ในวารสาร Science Translation Medicine ในชื่อเรื่อง Global Implementation of Genomic Medicine We Are Not Alone เนื้อหาก็จะแจกแจงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าในแต่ละประเทศมีจุดเด่นในการดำเนินงานทางด้าน Genomic Medicine อย่างไร อย่างของประเทศไทยจะมีจุดเด่นที่การนำเอาเภสัชพันธุศาสตร์ไปใช้ อย่างในกรณีของการใช้ Pharmacogenomic Card เพื่อที่จะระบุยาที่มีความเสี่ยงของบุคคลคนนั้น สิบ อันดับแรกที่จะก่อให้เกิดการแพ้ยาอย่างรุนแรง ในที่ก่อให้เกิด Stevens Johnson and Ten รวมทั้งการ integrate ข้อมูลทางเภสัชพันธุศาสตร์เข้าไปใน National Program โครงการไทยนิปหรือ Non-Invasive Prenatal Testing ซึ่งเป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกจากเลือดแม่ เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน และภาควิชาต่างๆ หลายแห่งในคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี สามารถชมวิดีโอคลิปของข่าว ซึ่งได้เผยแพร่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกี่ยวกับโรงพยาบาลรามาธิบดีที่ได้พัฒนาเทคโนโลยีการตรวจทารกกลุ่มเสี่ยงอาการดาวน์ ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ได้ให้บริการการตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกจากเลือดแม่หรือ Non-Invasive Prenatal Testing โดยการเจาะเลือดมารดามาประมาณ สิบ มิลลิลิตร ปั่นเหวี่ยงแยกส่วนน้ำใสหรือพลาสมาออกมาสกัด ดี เอ็น เอ ชิ้นเล็กๆ ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของแม่และลูกปะปนกัน ดี เอ็น เอ ดังกล่าวจะถูกนำมาถอดรหัสพันธุกรรมด้วย Next Generation Sequencer และวิเคราะห์ข้อมูล ดี เอ็น เอ ดังกล่าว โดยโปรแกรมเฉพาะเพื่อนับส่วน ดี เอ็น เอ ที่มาจากทารกหรือ Cell Free Fetal ดี เอ็น เอ เพื่อดูผลความเสี่ยงต่ำหรือสูงที่จะเกิดไตรโซมีในโครโมโซมคู่สำคัญอย่างเช่นโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด อาจจะส่งผลให้เกิดอาการดาวน์ซินโดรม ประสิทธิภาพของไทยนิปวัดจากตัวอย่างส่งตรวจที่ส่งเข้ามายังศูนย์จีโนมทางการแพทย์จำนวนกว่า หนึ่งหมื่น ตัวอย่าง พบว่ามีความถูกต้องแม่นยำประมาณ เก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยการออกผลการตรวจกรองไตรโซมีโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด และ สิบสาม ได้อย่างถูกต้อง ภาคเอกชนโดยบริษัทจีโนดได้เข้ามาร่วมมือกับศูนย์จีโนมทางการแพทย์ในการทำระบบโลจิสติกส์ทั่วประเทศในการรับสิ่งส่งตรวจจากจังหวัดต่างๆส่งเข้ามาที่ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ นอกจากนี้ยังได้ทำแอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อช่วยให้แพทย์และหญิงตั้งครรภ์ที่ใช้บริการสามารถติดตามสถานการณ์การตรวจได้อย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอนแบบเรียลไทม์ โดยไทยนิปมีการทำ อี คิว เอ Performance มาอย่างต่อเนื่อง